คุณเคยรู้สึกไหมว่า โลกนี้ยังมีคนธรรมดาทำสิ่งไม่ธรรมดาอยู่จริง และนี่คือหนึ่งในนั้น Zara Lachlan หญิงสาววัย ยี่สิบเอ็ด ปีจากอังกฤษ ล่องเรือข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกเพียงลำพัง และสร้างสถิติโลกถึง สาม รายการในครั้งเดียว เธอพายเรือยาว เจ็ด เมตร จากเมืองลากอส ประเทศโปรตุเกส ไปยังเมืองเฟรนช์เกียนา ดินแดนโพ้นทะเลของฝรั่งเศส ระยะทางรวมกว่า เจ็ดพัน กิโลเมตร ในเวลา เก้าสิบเจ็ด วัน สิบ ชั่วโมง ยี่สิบ นาที ข้อมูลจาก Guinness World Record ยืนยันว่า เธอเป็นผู้หญิงคนแรกที่พายเรือข้ามแอตแลนติก จากยุโรปไปยังอเมริกาใต้ด้วยตัวคนเดียว เธอยังเป็นคนที่อายุน้อยที่สุดที่เคยทำได้ และแน่นอน เธอกลายเป็นผู้หญิงที่อายุน้อยที่สุดที่เคยพายเรือข้ามมหาสมุทรลำพัง แต่สิ่งที่น่าทึ่งยิ่งกว่าสถิติคือวิธีที่เธอทำมัน เธอพายเรือวันละ สิบเจ็ด ชั่วโมง นอนแค่ครั้งละไม่เกิน สี่ ชั่วโมง โดยแบ่งเป็นงีบ เก้าสิบ นาที และช่วงพัก ยี่สิบ นาทีเท่านั้น ตลอดทาง เธอเจอทั้งปลาบาราคูด้า วาฬเพชฌฆาต พายุกลางทะเล ภาพหลอน และค่ำคืนที่มีแค่เธอกับดวงดาวนับล้าน ในบางช่วง เธอมีเพียง จี พี เอส กับการโทรหาทีมงานและแฟนของเธอ แต่นอกนั้นคือความเงียบที่ยาวนาน เธอบอกว่าไม่เคยอยู่กับตัวเองนานขนาดนี้ แต่เธอชอบมันมากจริงๆ เบื้องหลังความกล้าคือแรงสนับสนุนจาก Women in Sport และ Team Forces และเบื้องหลังความสำเร็จคงไม่ใช่แค่กล้ามเนื้อ แต่คือหัวใจที่ไม่เคยยอมแพ้ต่ออะไรเลย เธอเกิดที่อเมริกา เติบโตที่อังกฤษ และตอนนี้กำลังเรียนฟิสิกส์อยู่ที่มหาวิทยาลัยลบเบอโร ชีวิตของเธอเพิ่งเริ่มต้น แต่เธอได้พิสูจน์บางอย่างกับโลกไปแล้ว ว่าบางครั้งคุณไม่ต้องดัง ไม่ต้องเก่งที่สุด ขอแค่กล้ามากพอ โลกก็จะเปิดทางให้คุณ Ariyajournal เรื่องจริงจากรอบโลกที่คุณอาจไม่เคยรู้ เล่าเรื่องให้ง่ายเหมือนฟังเพื่อนชวนคุย กดติดตามเพื่อฟังเรื่องเล่าชวนคิดทุกสัปดาห์